เจอกันอีกแล้ว โอ้ยผิดทาง แปะ ชิว เรามาแล้วนี่หว่า ไอ้เหี้ยกูงง อืม อันนี้ เอาไปก่อนละกัน อืม โอ้ไอพวกตัวนี้อีกแล้ว อืมฉันจะสู้กับมันหมา หมา หมาเออหมา เออเออ โทษที แล้วก็ แล้วก็ไปซ้ายเลย บนนี่ไปไหนนี่เอาไหม ผิดทางผิดทาง เจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว มันไม่เท่าไรไอ้ตัวเนี้ย เอ้ามันจะลงยังไงวะนี่ เอา มันลงไม่ได้นะนี่ ไอ้นี่ก็เป็นทางที่เราเอาไปช่วย เอ้ย ไปช่วยไอ้หนอน ไอ้หนอนเขียว เดี๋ยวเริ่มงงจริงแล้ววะ มันต้องข้ามไปทางนู้นก่อนวะ มันต้องมีกุญแจเนาะ ไอ้ตรงนั้นเนาะ ไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ ไป แมป ใหม่ดีกว่า ปั๊บ แล้วก็ เดินสายเลย โดดไป เอ้ย เบิร์นได้อีกสองทีนี่ ต้องกระโดดหลบ อีกทีนึง เฮ้ ฉัน ฉันต้องหาแมปก่อนนะ เนี่ย เมืองเนี่ย เดี๋ยวหาตัว ตัวขาย ไอ้ขายแมปก่อน มันไม่น่าอยู่ไกลแล้วไอ้คนขายแมปนี่ เฮ้ย เจอแม่สาวน้อย มันจะล่อเราแล้วนะ ฉันจำได้ว่ามันจะพุ่งไอ้ตัวเนี้ย นั่นไง แต่ฉัน เอ้ย จะนี่ไง ลบแบบดิจิตอล จำไม่ได้ว่าไอ้คนขายแมปนี่มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวรอมันพุ่งแล้วเราก็กระโดดหลบ นี่ เอ้ย นี่ไง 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 ฉันได้ยินเสียงมันละ ไอ้คนขายแมปนี่ นั่นไง
Garula Zona.
<laughs> สวัสดีจ้าพ่อเฒ่า ฉันมาซื้อแมป หกสิบบาท เอาไป เออ น่าเอาแมปมาให้ฉันทีเนี้ย โอเค ฉันได้แมปแล้ว จริงๆฉันว่าเราต้องเก็บตังค์นี่ไปอัพ อัพไอ้ตรง ตรงตัวใส่ ใส่ skill เพิ่มด้วยนี่ ไม่งั้นมันจะ มัน มันจะ มันจะเสีย skill ไป skill หนึ่งเลยนี่ อืม อืม อือ นี่ไง สบายเลยทีเนี้ย สามร้อยเก้าสิบบาท เอาไปทำอย่างได้นี่ สามร้อยเก้าสิบเมืองเนี่ย ยังไม่เจอพ่อค้าสักคนเลย โอ้ ไอตัวนี้อีกเลย เฮ้ย อ๋อ ฉันเพิ่งจะได้เจอมันวันนี้ เฮ้ย จำไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ละ ฉันจำได้ว่ามันตี นี่ไง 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 มันตีแล้วมันจะ มันจะปลด ปลดโล่เนาะ ผมจำได้อยู่ นิดนิดหน่อยหน่อย เออ ฉันมาช่วยแล้วเพื่อน เฮ้ย ปีไม่โดน ยังไงลบแบบดิจิตอล เฮ้ย มันเอาฉันไม่ลงหรอกพวกเนี้ย มันเอาฉันไม่ลงหรอกพวกเนี้ย แต่ว่าฉันจะตีมันยังไงเลยทีเนี้ย อุ้ย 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 ลบไม่ได้เลยว่ะ มันไม่ใช่ลบไม่ได้หรอกกูไม่ได้ลบ มันเอาลูกน้องมาแล้ว ไม่เป็นไรเราปั๊มกับลูกน้องไปกัน เก็บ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  เก็บเลือดกัน โอเค ไปรู้เกิดอะไรขึ้นแล้วกูลบก่อนกูตกใจ มา ทีเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาลูกน้องมันมาปั๊มเลือดก่อน นี่จะไปตีมันยังไงเลยทีเนี้ย รู้ละ มันต้องให้มันตีมาแล้วเราก็ลบแบบดิจิตอล แล้วก็ล้อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีพลังวะ รอให้มันสปอนลูกน้องอีกรอบนึง นี่ไงมาละ เราปั๊ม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 พลังกับมันก่อน เฮ้ย เราต้องให้มันตีแล้วก็เราก็ ยิง โอ้ กูไม่กล้าจะลบเลยใช่ไหมนี่ โอเคมาแล้ว มันทำให้เรียกทีละตัวปะ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว โอเค รอบนี้นะได้แน่แผนเรานี่ไงเอาไม่ใช่ หรือว่ามันต้องตีกับมันเลยวะ หรือว่าเราต้องตีกับมันเลยวะ ยังไงวะ ยังไงมันตีได้อยู่มันตีได้อยู่ เฮ้ย แต่มันบินไกลมากเลยว่ะ น้องมาเลย อ้าวชิบหายแล้ววิ่งมึงลุกวิ่งได้ปะนี่ มีแรงไหมนี่เพื่อน มึงลุกวิ่งเลย เร็วกูจะตายก่อนแล้วนี่ นี่ไงเฮ้ยมันตีได้อยู่ แต่ว่าไม่มีพลังแล้วว่ะ โอ้ชิบหายแล้วกู เพื่อนมึงลุกวิ่งได้บ่นี่ วิ่งเลย มึงไม่ต้องมานอนแล้วมันไม่ใช่เวลานอนแล้ว กูตายกูตายตายนี่ตายตายกันหมดอย่างงี้นะ เฮ้ยมันไม่เอาลูกน้องมาวะสปอนลูกน้องให้หน่อยพี่ มันไม่มีพลังเล่นเลยนี่ มันจะตายเปล่าวะทำไมมันสู้แปลกๆวะ มันจะตายเปล่าวะ หรือเปล่าวะ มันหรือเราจะตายปะ โอ้นี่ไงนี่ไง เราอยู่ตรงนี้ได้ปะนี่ มันหรือเราจะตายวะเนี่ย และไอ้นั่นก็ไม่ลุกด้วยนะ ลุกก่อนเพื่อน มึงเอาชีวิตมึงให้รอดก่อน มันใช่เวลานอนไหมเนี่ย นั่น มันไม่สปอนลูกน้องวะ สปอนลูกน้องหน่อยพี่ไม่มีพลังเล่นแล้ว โอ๊ยพี่อยากกูจะตีกูก็กลัว เฮ้ย เฮ้ย เว้ย มา ลูกผู้ชาย เออ นี่ไงตีได้ทีนึง นี่ไง มันก็ไม่เท่าไรหรอกไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย อะไรกระเด็นไปหมดเลยวะ <sighs> ไอ้เหี้ยอย่างงี้
Akala M M.
มึงลุกนะทีเนี้ย กูช่วยตั้งนานไม่ลุกมึงแกล้งตายปะเนี่ย โอเค <coughs> อยากเจอร้านค้าจังเลยนะ ขึ้นบนนี่มันไปโผล่ไหนวะ อ๋อ โอเค เราไปเอา skill dash ดีกว่าฮะ ทุกคน นี่ไง มา
Drosik halimo.
อื้อหือ ฉันไม่ใช่ผีนะเธอ
Garama! Shaw!
เฮ้ย นี่ไง เอ้ย ลืมเลยว่ามันดึงได้ เฮ้ย เดี๋ยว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 
Shaw! Hegale! Shaw!
โอ้ ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่หลบวะละ เอาไปกิน โอ้โห ไอ้ยา อืม อืม แปลกๆนะ น่าจะขึ้นรัวแล้วรอบนี้ มา อีกรอบนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่จริงถ้าเราจะไปสู้เนี่ย ไอเนี่ย ไม่จำเป็นละ มันจะต้องเป็นนี่ แล้วก็ เออ นี่แล้วกัน จะได้ไม่หลงทาง แม่ฉันรู้ทันนะเออ อี ไม่หลบอ่ะ อือหือ อือหือ อือหืออือหือ อือหือ บางทีมันก็ดูเหมือน มันจะ มันจะ อุ๊ย โดนแล้วโดนบาลบัมงูเห่าแล้ว โอ้อย่างนี้ดิโดนเต็ม ฉันรู้ทันเธอ ฉันรู้ทันเธอนะ โอ้โห ฉันจะตายไหมนี่ อือ อือ นี่ไง ยูฮู สองรอบก็พอ เป็นไรเปล่าพี่ชาย หน้าเวอะเลย <laughs> มาแล้วครับ skill พุ่งของเรา เอ๋ พี่